สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในอัญมณีที่ทรงคุณค่า และได้รับความนิยมไปทั่วโลก นั่นก็คือหยกพม่า หยกพม่าหรือ Burmese Jade เป็นหนึ่งในหยกที่มีคุณภาพที่ดีในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหยก jadeite ซึ่งมีสีสันสวยงามแข็งแกร่ง และก็เป็นที่ต้องการสูงในตลาดอัญมณี หยกพม่ามีหลากหลายสีตั้งแต่สีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน สีม่วง สีเหลือง สีขาว ไปจนถึงสีแดงแล้วก็สีฟ้า แต่ที่รับความนิยมสูงสุดคือหยกสีเขียวมรกต ซึ่งมีความโปร่งแสงและก็เปล่งประกายเมื่อกระทบแสง คุณสมบัติที่โดดเด่นของหยกพม่าก็ได้แก่ ความแข็งแกร่ง และก็ทนทาน หยกพม่ามีความแข็งประมาณ หกถึงเจ็ด โมสเกล ตามมาตรฐานการวัดของโม ทำให้เป็นอัญมณีที่สามารถเจียระไนและก็นำไปใช้ทำเครื่องประดับได้อย่างสวยงามและก็คงทน ความโปร่งแสง หยกพม่าที่มีคุณภาพสูง มักจะมีเนื้อเนียนละเอียดและก็โปร่งแสง ซึ่งยิ่งเพิ่มมูลค่าและความหรูหรา ความหมายทางวัฒนธรรม ในหลายวัฒนธรรมโดยเฉพาะในจีนและก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หยกถือเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ สุขภาพ และก็ความมั่งคั่ง เชื่อกันว่าหยกสามารถปกป้องผู้สวมใส่จากสิ่งชั่วร้าย และก็นำพลังบวกมาสู่ชีวิตได้ ความหายากและก็คุณค่า หยกพม่าที่มีสีสดใสและก็เนื้อดีมีราคาสูงมาก โดยเฉพาะหยกเกรด เอ ที่ไม่ผ่านกระบวนการปรับปรุงแต่งทางเคมีหรือย้อมสีใดๆ ชุดนี้เป็นหัวหยกพม่าค่ะ เหมาะนำไปขายต่อหรือไปทำหัวแหวน เหมาทั้งถาดให้ สิบแปด วง เพียง หกพันห้าร้อย ตกวงละ สามร้อย กว่า เบาๆมากๆ ตัวเรือนลำลอง แต่บางท่านก็เอาไปใส่ได้นาน สีจืดหน่อยก็เอาไปชุบใหม่ ดังนั้นหากใครกำลังมองหาอัญมณีที่สวยงามและก็ทรงคุณค่า และเปี่ยมไปด้วยความหมาย หยกพม่านับเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ที่ไม่เพียงแต่จะเป็นเครื่องประดับเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภและก็ความมั่งคั่งอีกด้วย